อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะพี่น้อง โอ้ มาดูรถเกี่ยวหนะครับ วันนี้ มาดูรถตัวเองครับ ก็ใกล้จะได้เกี่ยวข้าวแล้วครับตอนนี้โอ้ยรถเรายังไม่ เสร็จเลยครับ ยังไม่เสร็จเลยก็มาดูกันหน่อยเนาะว่ามันถึงไหนแล้ว มัน เป็นยังไงกันบ้าง ติดอะไรกันบ้างนะครับนะ มาเยี่ยมมาชมกันหน่อยสิ วันนี้โอ้ห่างหายไปนานครับ ผมก็ไม่ได้มาสองอาทิตย์แล้ว ช่างก็ทำไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ทำรถเกี่ยวข้าวแล้วก็เกี่ยวข้าวโพดด้วยนะครับนี่ เกี่ยวออกมาจะเป็นแบบนี้เลยครับรถผม เกี่ยวมาเป็นฝักแบบนี้เลย
อันนี้แต้มดวงเดียวเนาะ
นี่
อันนี้มันหัวหัวเลยมาเลยใช่ไหม
มาดูสูตรช่างครับ สูตรช่างน้อยกันหน่อยเนาะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวรีวิวให้ เอฟ ซี ได้ดูทุกท่านเลยครับโอ้ นี่ครับสูตรของช่างก็ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อใหม่เหมือนเดิมครับ ทำคันนี้ก็ไปใส่คันนั้นครับ แล้วก็ทำคันนั้นมาใส่คันนี้ <laughs> ไปมาไม่เสร็จสักทีครับ <laughs> ไม่เสร็จสักคันครับ โอ้ไม่ไหวครับ ทำทุกอย่างครับอูนี้ทำทุกอย่างครับนะรับต่อทุกทุกรถแกบอกต่อทุกอย่างนี่ นี่ครับรถเราก็ ประมาณนี้ครับก็ ตะกงตะแกรงใส่หมดแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็นี่เราใส่หมดแล้ว ขาตะแกรงอะไรพวกนี้ก็ยึดหมดแล้วจับมาแล้วนี่ เสาพวกนี้ก็ยึดหมดแล้วถือว่าโอเค นะครับนะ ใหม่หมดเลยครับชวนโซนชุดนี้ใหม่หมดเลย ก็ เดี๋ยวรอลุ้นครับว่า จะเกี่ยวข้าวได้ไหมนะครับนะ ว่าเราทำเยอะขนาดนี้นี่มีลุ้นครับพี่น้องมีลุ้นนะครับ ว่า เห็นเราประกอบกันเยอะๆแบบนี้นี่ ไม่ใช่ว่า จะใช้ได้ทุกอย่างครับ เราต้องไปลองครับเกี่ยว ต้องลองต้องลุ้นนะครับ ไม่ดีก็ต้องกลับมาแก้ไขครับ เดี๋ยวมือลูกตีครับนี่ ลูกตีก็ ใหม่หมดเลยครับ ใบพัดฟางอะไรใหม่นี่ราว ราวน้ำใหม่หมด ลูกตีใหม่ลูกปืนใหม่ครับเพลาใหม่ ทุกชิ้นครับใหม่หมดเลย ไม่เหลือแล้ว ซีลงซีรอบรอบก็ใหม่ทาตะแกรงใหม่ นี่ก็ยัดใส่แล้วนะครับตะแกรงยัดใส่แล้ว เหลือแก้ตรงคอนิดนึงนะครับ ก็รถเก่าก็ทำไปด้วยแก้งานไปด้วยครับเก็บงานไปด้วย ช่างก็ขึ้นซีรอบรอแล้วครับตอนนี้ ทีนี้ก็น้ำมันแพงครับน้ำมันแพงมากอะไรก็แพง น้ำมันก็ถือว่า ขึ้นมาพอสมควรครับแต่ว่าค่าอะไรนี่โอ้โหแพงมากครับ ผมโทรถาม เอ่อโซ่ครับพี่น้อง โซ่แมงป่องนะครับนะสี่สิบแปดข้อนะครับหกหมื่นเก้าครับโอ้โห โซ่แมงป่องสี่สิบแปดข้อคู่ละหกหมื่นเก้า มัน แพงแพงมากเลยครับเพราะว่า ปีที่แล้วหรือปีก่อนครับผมซื้ออยู่ หกหมื่นสอง ประมาณนี้ครับผมซื้ออยู่หกหมื่นสองครับ หกตอนนี้หกหมื่นเก้ามันขึ้นไปได้ยังไงผมก็งงเหมือนกันนะครับนะ
นี่ขนาดนี้
แพงมากครับจนไม่รู้ว่าเราจะ ทำยังไงดี อะไร
ทำยังไงดี
ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงดีนะครับให้ช่างทำให้เสร็จเร็วๆนะครับ เอฟ ซี คนไหนมีวิธีก็บอกหน่อยเด้อ เดี๋ยวเราจะจับเมียช่างมาเป็นตัวประกันครับ
มันมีอันนี้ดิเขาอะไรนะ
อะ
เขาวางวางวางไว้หมื่นหนึ่งนี่
โอ้ยนี่ครับไม่ไหวครับเสียดมมาวางเงินไว้หมื่นหนึ่งครับตายผม ช่างสารภาพแล้วครับตอนนั้นผมบอกว่าผมถามนะว่ารับเงินเขาจริงไหมยังยังไม่ได้รับครับตอนนี้สารภาพแล้วนี่ รับเงินเขาหมื่นหนึ่งครับโอ้พี่น้อง ไว้ใจไม่ได้เลยนี่โอ้ ได้เลยลูกพี่ โอ้เอา ว่ากันไปครับแซวๆกันไปนะพี่น้อง อยู่กับผมไม่มีอะไรมากครับ อันไหนไม่ดีสั่งเปลี่ยนหมดครับ ตังป๋า นะครับนะ ตังป๋า
นี่ก็วางตัวนี้ มามามา
ดูเต็มได้ดิ
เจ้ามา
ซีซีทูเชื่อมไม่ได้ป่ะอ๋อ
จำได้
จะเชื่อมข้อป่ะ
อ่ะ
จะไปเอาไปเชื่อมอะไร
มันไอ้นี่มันไม่ค่อยเนี่ย
อืม
liner มันไม่ดีต้องเปลี่ยน liner
อ๋อ
ฮะ
มันมันมันไม่ออก
เอาหันตู้ หน่อยน้องรัก ตู้ เออหันจริงเลย
ช่างก็เดินเหยียบเท้ากันเลยครับตอนนี้ ช่างเยอะครับไม่ได้ไม่ได้ทำงานนะครับเดินกลับไปกลับมาครับไม่ได้ทำงานเลย
งานเดินงานเดิน
<laughs> งานเดินครับเดินทั้งวันครับ เติมทั้งวันนะพี่น้องเติมทั้งวันน่ะ โอ้เดี๋ยวก็น้ำต้มเดี๋ยวก็นั่นนู่นนี่โอ้ ไม่ไหวครับ นี่ โอ้เดี๋ยวพา เอฟ ซี ขึ้นไปดูข้างบนหน่อยว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนี่ครับ ด้านบนก็ประมาณนี้แล้วครับ โอ้หมดเลยครับ วางใหม่หมดเลยซีรอบใหม่ ห้องฟางใหม่ เก็บงานทั้งคันครับโซ่คอใหม่นะครับนะคันนี้ ใช้ยาวๆเลยครับ คุ้มครับ ก็ ไหนๆทำแล้วเนาะ ทำแล้วก็อยากให้ดีเลยครับเผื่อเวลาเรา ขายนะครับเผื่อเราขายหรือเราใช้ นะ เอฟ ซี นะเผื่อเผื่อผมใช้เบื่อแล้วอ่ะขายอย่างนี้ คนที่ซื้อต่อผมไปก็ จะได้ไม่ต้องคิดเยอะครับ แล้วก็จะได้แบบมั่นใจครับว่าเราทำจริงครับนะ เหล็กพวกนี้ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับหนาๆเลยครับนี่ แปดมิลครับ หนาจัดพี่น้อง สภาพสมบูรณ์เลยตอนนี้ โอเคนะครับหูตะแกรงครับ ตัดใหม่หมดเลยสองข้างเลยครับนี่ โอ้ ท้องฟงท้องฟางใหม่ นี่ครับ ถือว่าผ่านครับ นี่รถก็ยังเหลืออีกหลายคันนะครับ แต่ช่างมีทำทุกคันครับคันนี้ก็ สองคนสามคนนะครับคันนั้นก็สอง คันนู้นสองคันนี้สองครับโอ้ช่างเป็นสิบอ่ะพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยช่างเป็นสิบครับ ก็ฤดูกาลนี้มันใกล้เข้ามาแล้วครับมันใกล้เข้ามาเต็มตัวเต็มที่แล้วนะครับนะ ก็ ต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องเร่งมือแล้ว ต้องเร่งมือแล้วรีรอช้าๆไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้ว ต้องเร่งครับ เพราะว่าหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวครับถ้าคุณพลาดก็คือเสียโอกาสไปเลยนะครับนะ เสียโอกาสไปเลย นี่แหละเขาถึงบอกว่า ใครจะเล่นรถเกี่ยวต้องใจถึงครับหนึ่งต้องกล้าซ่อมครับสองกล้าได้กล้าเสียครับ เราซ่อมปีนี้ก็ ถึงเราจะเกี่ยวไม่ได้ทุนคืนก็ปีหน้าเราก็เอาใหม่ครับแต่เราก็น่าจะไม่ได้ซ่อมเยอะเท่าเดิมนะครับนะ นะเราเราต้องคิดแบบนี้ครับถ้าเราใจรักจริงๆ นะครับแต่ถ้าเราไม่มีรถเกี่ยวเราก็ มันยังไงมันเหมือนขาดขาดอะไรไปสักอย่างในชีวิตครับมันไม่มีรสชาติครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดครับพี่น้อง จัด จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ ส่วน เรื่องราคาค่าเกี่ยวปีนี้นะ เอฟ ซี เอ้ยก็ ต้องรอฟังทีมงานนะครับนะรอฟังทีมงานฟังเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทุกท่านทุกคนนะครับว่าเขาจะเปิดราคากันเท่าไหร่นะครับนะต้อง ดูเสียงส่วนมากกันเป็นหลักครับนะครับนะแต่ส่วนมากผมเจอมาทุกปีก็ อ่าสมาคมปีนี้ทุกท่านนะครับหกร้อยบาทนะครับแต่พอเกี่ยวกันจริงๆเจ้านั้นตัดลงห้าร้อยห้าสิบอ่า เจ้านี้ตัดลงห้าร้อยอ่าแต่ราคาที่ตั้งกันไว้คือหกร้อยแบบนี้ก็ มันก็แบบยังไงอ่ะถือว่า มันไม่ไม่ไม่ตรงปกอะ เอฟ ซี มันไม่ตรงปกเนาะก็คือตกลงกันอีกราคาหนึ่ง แล้วก็เกี่ยวกันอีกราคาหนึ่งครับมันก็ เสียราคากันไปครับที่จริงเราก็ตึงๆราคาไว้ช่วยกันมันก็จะ ทำให้รถเกี่ยวเรา พอมีรายได้ครับพอมีเงินซ่อมครับ นะครับนะคือพอท่านเกี่ยวถูกนะครับนะท่านไม่มีเงินซ่อมท่านก็ขายรถทิ้งนะครับนะ มันเป็นอย่างนี้ครับแต่ถ้าท่านเกี่ยวราคาที่พอไปพอมาได้ท่านก็จะมีเงินซ่อมครับมีเงินซ่อม มีเงินบิ้วรถนะครับนะ มีเงินเอ่อเช็คก็จะได้เกี่ยวทุกปีครับรถก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับนะมันเป็นอย่างนี้ครับนี่ คลิปนี้ก็ไม่ได้บ่นนะไม่ได้บ่นอะไรนะ เอฟ ซี นะคือเล่าจากประสบการณ์ให้ฟังนะครับว่าเราเจอแบบไหน นี่ช่างเจ้าของอู่ก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ ลงมือเองครับเนี่ยเชื่อมเอง นะครับไม่ใช่ว่าจะชี้นิ้วสั่งอย่างเดียวครับก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับนะ เป็นตัวอย่างที่ดี โอเคเลยแหละ เอฟ ซี เอ้า ก็ดูมาพอสมควรแล้วเนาะพี่น้องนี่ แล้วก็ มาเยอะแล้วก็คลิปนี้ต้องล่ำลาทุกท่านไปก่อนครับเดี๋ยวผมจะกลับบ้านนะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ